เริ่มวันนี้ตามทันวันไหน Day ยี่สิบสี่ ตื่นเช้ามาวันนี้เข้าเกมก่อนเลย อืมไม่มีอะไร ตั๋ว ฟักทอง เพชร อืม โอเค ไหน ขอดูหน่อยสิผลประกอบการ อู้สามสามแพ้ศูนย์ My gosh ไม่ธรรมดาเนี่ยพี่ยอน แหมเวลาดูนะ แพ้ประจำเลยนะ พอไม่ดูนะ ชนะเอาชนะเอา ไป ปล่อยอารีนาก่อน แป๊บ เดี๋ยวกลับมา มา หลังจากจบอารีนา ไปหวดเลทต่อเลย เริ่มจาก พิวออกก่อนเลย เพราะว่ามันจบชั้นสิบแล้ว มัน auto ชั้นสิบได้แหละ เดี๋ยวเผื่อวันนี้จะปั้นตัวมาลงมังกรชั้นสิบต่อ แต่ว่าระหว่างรอ มา น้องเห็ด อืม มันก้าวไปเลย โอ้โห สภาพนี้ไม่น่ารอดอีเจ๊ปะ
อยากโดนจิ้งจอกสั่งสอนไหมล่ะ
เดี๋ยว ปั้นน้องจิ้งจอกกันเลย ไป ยัดตัวเข้าไป ยี่สิบเอ็ดตัว บวกห้าให้หน่อยได้ไหม ปั๊บ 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 โอ้โห บวกสามเอง หนัก มา ต่อ โอเค บวกห้าละ ต่อไปก็วิวัฒนาการ โอ้ ไม่มีเลย สองแล้วกัน จะได้อัพต่อได้เลย ไป ปั๊บ
หลงเสน่ห์จิ้งจอกเข้า
ไปกลับไปบวกต่อ เออ อยู่ไหนวะ อืม อ๋อ นี่ไง มา ห้าสิบตัว บวกให้หน่อยได้ไหม จุ้ง โอเค อุ้ยอันนี้ถือว่าใช้ ใช้แบบ ใช้แบบเยี่ยมอยู่นะ มา ขึ้นไปเลย ป๊าบ
หลงเสน่ห์จิ้งจอกเข้าแล้วสิท่า
อืม อีเจ๊ป่ะ อยู่มานานแล้ว เห็นแล้วแบบขัดหัวขัดตา ขาดชิ้นนึง ไป ไม่ต้องเล่นหรอก เปิดก่อนไปเลย ป๊าบ ขึ้นไปเลย หกดาว
ได้เวลากลับกันแล้วล่ะ
เห็นแล้วแบบ มันอยู่มานานแล้วอะ ให้มันก็ได้ มา งั้นก็ไปตีท่าน้ำก่อนแล้วกัน เพราะว่ามันไม่ถึงห้าสิบอะ เดี๋ยวขอตีก่อนสองตาเดี๋ยวกลับมาใหม่
เจอตัวแล้ว
เรียบร้อย โดนไปก่อนเลยหนึ่งตัว
ร้อนกำลังดีเลยนะ
ตัวที่สองตามไปติดติดหมดมัน ที่ตีสองตาไม่ใช่เลยนะ มันไม่ได้ครบหรอกแต่ว่าอยากเผาให้ตัวมันไม่ล้นนะ โอ้สภาพน้องเจนตีไม่ติดพีทเลยพี่ มา อีกสักรอบ โยพี่สองอันได้ไหม โอ้ปวดใจไม่ไหวจะเคลียร์ มานี่เลยมานี่เลย มาอัพเลยมาอัพเลย ไม่ไหวจะเคลียร์ไหนน้องเจน อืมอันนี้ไม่เพิ่มเปอร์เซ็นต์ อันนี้ล่ะอ้าวอันนี้เป็นแปดสิบห้าเอาเลย
เสียงใบมีดผากำยังไม่ได้ยินด้วยซ้ำ
อุ้ย แล้วพี่จัดให้ อันนี้โอเคไม่เพิ่มอันนี้ก็ไม่ได้อะไรแค่เพิ่มมาอันนี้ไหนตัวอื่นนะของนี้น้องนี้ไม่เพิ่มอะไรเลยเพิ่ม damage อย่างเดียวใช่ไหมวะไม่เอาอืมโอ้อันนี้ดีนะ passive ใช้ skill แล้วเพิ่มเลือดไปเอาไปเลย
แว่น อย่าทำตัวดื้อสิ
เห็นเหลือ
มาอยู่กับฉันนี่
อุ้ยแล้วได้จริงอุ้ยวันนี้มากับโชคมาพร้อมหวดดูดิมันยังจะแพ้อีกไหมแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะกระโดดเข้าไปเออนี่ให้มันได้อย่างนี้สิวะเอานี่โอ้โหตัดเต็มไปหมด
ได้เวลากลับกันแล้วล่ะ
ให้มันสมกับที่อัพหน่อยแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะพี่มาเสร็จแล้วก็ไปหวดเลทต่อวันนี้คงไม่ได้ทำอะไรแล้วเพราะว่ากลับมาอีกทีมืดแล้วครับไประหว่างหวดเลทก็เมื่อกี้เห็นมีดาบเหลือขอเผากับอารีนาแป๊บหนึ่งนะครับอุ้ยจะขึ้นแล้วขึ้นให้หน่อยได้ไหมไปกลับมาแล้วพร้อมกับโอเคไม่แพ้เลยถือว่าเมื่อวานที่แก้กลับมาก็ยังโอเคอยู่ที่มังกร ไป มาเหลืออะไรที่ยังไม่ทำหน้านี้ครบหมดแล้วไป mission ไหนวันนี้ก็น่าจะครบแล้วอุ้ยบานตะไทย โอเค อย่าเรียกว่าครบเลยเรียกว่าล้นอะ รับเพชรไป
ถ้าผนึกกำลังมั่นคง
ไหน mission
ศัตรูหน้าไหนระวัง
เรียกอัศวินสองครั้งไป อืมไหนตั๋วแดงผมมีเท่าไหร่วะ โอ้สี่สิบ ป่ะอันนี้แหละ
ขอให้ฝันเป็นจริง
ลุย ขอให้ฝันเป็นจริง ขอเยอะๆแบบเบิ่มๆได้ไหมคือถ้าไม่ได้ก็ขอสีการ์ดสี่ดาวเยอะๆได้ไหม อู้สี่ดาวสี่ตัวเว้ย โอเคถือว่าใช้ได้ ไม่แย่
ยินดีต้อนรับ
มารับ รับ รับ รับให้หมด
เกียรติยศจงมีแด่ผู้ที่ต่อสู้อย่างสมศักดิ์ศรี
กล่องของขวัญทุกติ๊กรับเลย อ้าวบักอีกแล้ว ขอไปตีกิวแป๊บ
เงียบสงบ
โอ้เรียบร้อยแสนเดียว ป่ะ ทำเวลากลับ ต่อมาก็ร้านค้า
มีของสวยๆ เหมือนฉันเยอะแยะเลย
อืมมีแล้วอันนี้มีแล้ว เพชรรับไป
อุ๊ย เลือกได้ดีเลยค่ะ
อันนี้ รับไปเลย
ขอบคุณค่ะ
ป่ะพวกนี้ซื้อให้หมด
เลือกของดีซะด้วยนะคะเนี่ย
เหมา เหมา
ขอบคุณค่ะ
เหมา
อุ๊ย เลือกได้ดีเลย
ไข่หมาเหมา
ขอบคุณค่ะ
ไข่หมาอีกหนึ่งฟองเหมาไม่ใช่หนึ่งตีห้าฟอง
เลือกของดีซะด้วยนะคะเนี่ย
อันนี้ก็
อุ๊ย เลือกได้ดีเลยค่ะ
เหมือนเดิม
ขอบคุณค่ะ
ฟาร์มสบาย ยอมขาดทุนนิดนึง
อุ๊ย เลือกได้ดีเลยค่ะ
แต่ได้แหวนมาช่วยเพิ่มขึ้น อันนี้ห้าพัน
แหม
จัดไป
ตาถึงใช้ได้เลยนะคะเลือกของดีซะด้วย
แหมตาถึงใช้ได้ซื้อของแพงล่ะ มึงพูดใหญ่เลยนะอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้ไม่มีอะไรเลย อันนี้ก็เหมา
เลือกของดีซะด้วยนะคะเนี่ย
อุ้ยสีดาว
ขอบคุณค่ะ
ไข่หมาเอาไข่หมาอีกหนึ่ง
อุ๊ย เลือกได้ดีเลยค่ะ
เอา
เลือกของดีซะด้วยนะคะเนี่ย
อู้ทานน้ำ
ขอบคุณค่ะ
เชฟโนฟาร์มขี้เกียจ
อุ๊ย เลือกได้ดีเลยค่ะ
มา
อย่าลืมเช็คอายุของรางวัลนะคะ
จดหมายรับไปเลย อย่าลืมเช็คอายุของรางวัลนะคะ
อย่าลืมเช็คอายุของรางวัลนะคะ
หมากรุก อยากได้หิน skill ก็ต้องเสีย ปรับสี่ดาว ปรับสี่ดาวหุ้ย สี่ดาวอีกตัวไปแจ็คพอตแตกโอเคสามดาว แต่จริงมันก็ไม่แย่ปะเพราะว่าถ้าเราไปเปิดตัวยังไงมันก็ใช้ร้อยหนึ่งอยู่ดี เอออันนี้แหละเปิดไปแถมได้หิน skill ด้วย work โอ้ไข่ มากิจกรรมโอ้รับไปเลย อันนี้ รับไป ส่วนอันนี้เหรอ ยังไม่อ่ะ ไม่ไหวแล้วจะนอนแล้วง่วง อันนี้ไม่มี นี่ไม่มี กิจกรรมนี้ โอเคครบแล้วรับ ไม่มีอะไรแล้ว อันนี้ก็ไม่มี ไม่มีอะไรเลยป่ะอันนี้รับมา ที่เหลือบอแบหมด อันนี้ไม่มี มา รับเพชรหน่อย อู้ได้ร้อยเม็ดเว้ย มาสรุปวันนี้ ได้เท่าเดิมทุกอย่าง ไม่มีอะไรคืบหน้าเลยครับ ไปไปนอนกันได้แล้วครับส่วนผมนอนก่อนแล้วครับบ๊ายบายฝันดีครับ